18 เมษายน ทางคู่ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา เข้าบอร์ด คิวต่อไปรถไฟทางคู่เด่นชัย เชียงใหม่ 189 กิโลเมตร เปลี่ยนประธานบอร์ดรฟม.อ้าง อธิบดีทล.ใกล้เกษียณ พร้อมโละบอร์ดใหม่ยกชุดก่อนสรรหาผู้ว่ารฟม.ไม่ต่อวาระผู้ว่ารถไฟอยากนั่งต่อต้องผ่านหรรษา อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ นายสุรพงษ์ปิยโชติ รมช.คมนาคมเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้ 18 เมษายน การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะเสนอบอร์ดรฟท.พิจารณาโครงการรถไฟทางคู่เฟส 2 อีก 2 เส้นทางนะครับ ช่วงชุมพรถึงสุราษฎร์ธานี ระยะทาง 168 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 24,294 ล้านบาท และช่วงสุราษฎร์ธานีถึงหาดใหญ่ สงขลาระยะทาง 321 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 67,459 ล้านบาท ส่วนช่วงเด่นชัยถึงเชียงใหม่ ระยะทาง 189 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 56,837 ล้านบาท จะเสนอคณะบอร์ดกรรมการบอร์ดรฟท.พิจารณาในลำดับถัดไปนะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับ อนุมัติช่วงขอนแก่นหนองคายแล้ว คาดว่ารฟท.เปิดประมูลพฤษภาคมนี้ ขณะที่อีก 3 เส้นทางได้แก่ช่วงปากน้ำโพถึงเด่นชัย ระยะทาง 281 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างนะครับ 81,143 ล้านบาท ช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบล ระยะทาง 308 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 44,103 ล้านบาท และช่วงชุมทางหาดใหญ่ถึงบาดังเบซาระยะทาง 45 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 7,900 ล้านบาท บอร์ดรฟท.เห็นชอบแล้ว เตรียมเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อเสนอต่อครม.ต่อไปนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้วันที่ 23 เมษายน นายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟหรือรฟท.จะครบวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปี ขณะนี้บอร์ดรฟท.ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟคนใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม ต้องเร่งสรรหาให้ได้ผู้ว่าการรถไฟคนใหม่ เนื่องจากงานของรฟท.ยังมีค้างคาอีกมากมายนะครับ ที่รอให้ผู้การรถไฟคนใหม่นะครับ เข้ามาสานต่อและขับเคลื่อนโครงการให้เป็นผลสำเร็จ อาทิ รถไฟทางคู่ระยะเฟสที่ 1 ที่กำลังก่อสร้างอยู่และเฟสที่ 2 อีก 7 เส้นทางนะครับท่านผู้ชม การเปิดสรรหาผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่ นายนิรุตมีสิทธิสมัครเข้ารับการสรรหาได้ คาดว่ากระบวนการสรรหาผู้ว่ารฟท.คนใหม่จะใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนนะครับท่านผู้ชม ส่วนการสรรหาผู้ว่าการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ แทนนายภัคพงศ์เป็นผู้ว่ารฟม.ซึ่งครบวาระดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ยังไม่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาจะรอเสนอบอร์ดรฟม.ชุดใหม่ก่อน คาดว่าจะแต่งตั้งแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ จากนั้นจึงเข้าสู่ระบบกระบวนการสรรหาผู้ว่ารฟม.คนใหม่นะครับ ก่อนเสนอครม.ต่อไป เนื่องจากนายสราวุธทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวงในฐานะประธานบอร์ดรฟม.จะเกษียณอายุราชการเดือนกันยายนนี้นะครับท่านผู้ชม อีกทั้งนายสราวุธเป็นประธานและกรรมการอยู่หลายบอร์ด ซึ่งตามกฎระเบียบ1คนจะดำรงตำแหน่งในบอร์ดต่างๆได้ไม่เกิน3บอร์ดนะครับ ปัจจุบันนายสราวุธดำรงตำแหน่งไปแล้ว3บอร์ดนะครับท่านผู้ชม และกำลังจะได้รับแต่งตั้งอีก1บอร์ด นายสุรพงษ์กล่าวด้วยว่านะครับ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนผู้ทรงคุณวุฒิโดยตำแหน่งอีกหลายคนด้วยนะครับ ในส่วนของประธานบอร์ดรฟม.คนใหม่ เบื้องต้นจะเป็นผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงคมนาคมก่อนนะครับ แต่จะเป็นคนใดอยู่ระหว่างพิจารณาอยู่นะครับท่านผู้ชม เมื่อได้รฟม.ชุดใหม่ในเดือนพฤษภาคม 67 นี้นะครับ จากนั้นอีก 3-4 เดือนจะเริ่มประกาศสรรหาผู้ว่ารฟม.คนใหม่ได้นะครับท่านผู้ชม โดยระหว่างนี้มีผู้ว่าการรฟม.รักษาการแทนซึ่งมีอำนาจเต็มตามกฎหมายในการปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าการรฟม.นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรถไฟทางคู่ รถไฟต่างๆและเกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่งหรือสรรหาผู้ว่าคนใหม่คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ